สวัสดีครับก็พบกันอีกแล้วนะครับกับช่างคม พาวเวอร์ซิ่ง นะครับ ก็วันนี้อยู่กับเจ้าตัวลำโพงบลูทูธ 6.5 นิ้วนะครับซับ 6.5 นิ้ว 1 ดอกแล้วก็กลาง 4 นิ้ว 1 ดอก 2 ดอกนะครับ 1 คู่แหลม 2 นิ้ว 2 ดอก 1 คู่นะครับผม รอบด้านก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมทรงเนาะ ครับ ตู้หุ้มหนังสีดำล้วนนะครับผมหน้ากากอะคริลิกนะครับ ที่ อะไรนะ ตะแกรงหน้านะครับสีเงินนะครับสวยๆแบบนี้นะครับผมดอก4นิ้วหน้าแดงของ PK Audio นะครับ ดอกแหลมของ ZK ไม่ใช่ ZK โทษทีดอกเป็นของตัวHK นะครับ2นิ้วกำลังขับ20วัตต์นะครับตอนนี้กำลังขับอยู่ที่100วัตต์แม็กนะครับ50วัตต์ RMS นะครับผม แอมเพจด้านบนจะเป็นแบบนี้นะครับ LED วัดแบตนะครับแล้วก็แยก ตัว volume เนาะ มี LED on นะครับแล้วก็ on off นะครับ AUX สำหรับชาร์จแบต อันนี้ช่องชาร์จแบตนะครับตัว DC นะครับ AUX อยู่นี่นะ แล้วก็ตัวนี้ผมจะใช้เป็นสวิตช์แบบคันโยกนะครับตัวนี้ทนแรงดันที่220โวลต์30แอมป์นะครับผม ทนนานจริงๆนะครับใช้ดีด้วยเนาะ on ปุ๊บ แรงดันขึ้นครับ ตรงนี้แรงดันไฟเต็มแบตเตอรี่อยู่ที่20โวลต์นะครับ 100% แบต 6,000 มิลลิแอมป์นะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็อันนี้เป็น LED เปิดปุ๊บ ก็จะมีไฟ นะครับ อันนี้มันสว่างเนาะ วิบวับวิบวับวิบวับนะครับแต่ถ้ามันมืดมันก็จะเห็นเต็มไปเลยนะครับผมอันนี้มันเป็นอยู่ใน ข้างนอกมันสว่างเกินอาจจะไม่เห็นไฟมากนะครับ ครับเนาะ เดี๋ยวดูรอบๆนะครับ ด้านหลังก็ทึบนะครับ พองบตู้นี้อยู่ที่ 6,700 บาทนะครับรวมส่งนะกำลังขับ200วัตต์นะครับแอมโมดิฟายขับมาให้เรียบร้อยนะครับ มิติก็คือสวยงามนะครับมิติ ของตู้แล้วก็ทุกอย่างลงตัวเนาะ ดอกลำโพงนะครับตูดขาวนะครับแล้วก็อะคริลิกใสขอบแดงนะครับ ใสๆเงาๆแบบนี้เลยนะครับเช็ดทำความสะอาดง่ายๆนะครับผม ตัวนี้อุปกรณ์มาตรฐานนะครับอุปกรณ์มาตรฐานนะครับ เป็นงานแท้นะครับไม่ว่าจะเป็นดอกนะครับแล้วก็ตัว power amp ตัวแบตเตอรี่นะครับช่างคมจัดทำขึ้นมานะครับ ตามงบลูกค้านะครับบางคนก็งบเยอะบางคนก็งบน้อยแล้วแต่นะครับผมอันนี้ลูกค้า จัดงบกลางๆนะครับก็จบที่ 6,700 บาทนะครับรวมส่งนะครับผมสำหรับตู้นี้เนาะ ก็เบื้องต้นยังไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเทสเสียงกันนะครับแล้วก็หูจับนะครับเป็นตัวนี้หูจับด้านข้าง ยกแบบนี้นะครับสองฝั่งนะครับ นี่ก็อีกด้านหนึ่ง จานหมุนที่เอาไว้โชว์สินค้าของช่างคมมันหายไปไหนไม่รู้ก็เลยใส่อันนี้ก่อนปกติจะหมุนโชว์รอบด้านสวยๆเลยเนาะ ก็ไม่ว่ากันนะครับผมเนาะ เดี๋ยวยังไงแล้วไป test เสียงกันเนาะไป test เสียงว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับชุดตู้นี้กำลังขับ200 วัตต์นะครับเดี๋ยวไป test เสียงพร้อมกันนะครับผม โอเคครับ
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday.